สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดดูดวงกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับ สุรพรหมใจล่าแล้วก็นะฮะเรา ชมการไลฟ์สดกันอยู่ที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องดีๆนะฮะอยากมาพูดให้ฟังนะดีสำหรับใครล่ะนะครับถ้าตั้งใจฟังมันก็ดีสำหรับคุณนะฮะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจฟังมันก็จะน่ารำคาญนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า นะผมได้นะอะไรบางอย่างนะครับมาจากหนังเรื่องพระพุทธเจ้า เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เลิกอะไรนะfrom อะไรนะ home อะไรสักอย่างไง นะก็เวลาว่างๆนะฮะก็ดูหนังนะ แล้วหนังวันนี้ที่ได้ดูก็คือหนังเรื่องพระพุทธเจ้า แต่เป็นหนังเรื่องพระพุทธเจ้านะครับ เป็น หนังที่สร้างในที่เป็นฝรั่งสร้าง นะครับต้องบอกว่านานแล้วล่ะนะฮะ ขออภัยฮะ เป็นฝรั่งสร้างเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลานานทีเดียวนะครับ สร้างนะฮะ ใน เขาเรียกว่า มันเป็นหนังซ้อนหนัง ยังไงล่ะนะฮะบอกว่า ในหนังเรื่องนี้นะครับก็จะมีหลักคิดนะครับเรื่องของการกลับชาติมาเกิดนะครับ เรื่องของการกลับชาติมาเกิดของผู้นำทางจิตวิญญาณคือลามะนะครับ ผู้หนึ่งนะ ดอนเจอะไรสักอย่างชื่อเขานะฮะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาบอกว่าสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนะครับคุณผู้ฟัง นะฮะสร้างมาจากเรื่องจริงด้วย รามะเนี่ยนะครับท่านก็มาตามหา องค์ที่เป็นอาจารย์ที่มาเกิดนะครับ เดินทางจาก ภูฐานนะครับมาเพื่อที่จะตามหา เด็ก ที่เชื่อในเรื่องของการกลับชาติมาเกิดนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับในการดูดวงของผมเนี่ยมีลูกศิษย์คนหนึ่งถามเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ผมเลยถือโอกาสได้ถือโอกาสอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เขียนเอาไว้ใน หน้าเพจไปอ่านกันเอาเองนะครับ <laughs> ไปอ่านกันเอาเองนะครับใครอยากรู้เรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ประสบการณ์ตรงที่ผมเจอมานะครับ นะ แต่ก่อนอื่นครับนะก่อนที่จะมาพูดเรื่องอะไรต่างๆนะฮะผมจะดูดวงรายวันกันก่อนนะครับดูดวงรายวันของ วันที่31มีนาคม2563นะครับ นะฮะ เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ มาดูกันนะฮะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เรื่องไพ่ใบแรกนะครับที่สื่อถึงเรื่องการงาน อิทธิพลของไพ่ใบนี้3เหรียญหมายถึงช่วงนี้นะครับกิจการงานของคุณอาจจะทำงานหนัก นะครับทำงานเหนื่อยนะแต่มันก็ค่อนข้างจะต้องบอกว่า ผลของมันที่ได้มาบางครั้งมันไม่สมกับสิ่งที่คุณลงแรงลงมือไปนะครับ เหนื่อยหน่อยนะฮะ แล้วก็การเงินก็ให้ระวังความขัดแย้งระวังจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ระวังเรื่องของการเป็นคดีความนะครับ อีกอันนึงนะครับเรื่องของความรักให้ระวังการแตกแยกหรือการทะเลาะกันการมีปากเสียง เพราะอารมณ์ของคุณมันช่วงนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับ สำหรับคนที่ยังโสดก็นะครับยังต้องโสดต่อไปนะครับ ดูท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอเคนะฮะ เริ่มกันเลย การงานการเงินและความรักนะครับ โอเค นะฮะ การงานได้ไพ่ Edge ได้ไพ่ Page of Wands นะฮะหมายถึง งานอะไรที่ทำใหม่ๆกำลังจะไปได้สวยกำลังจะไปได้ดีนะครับ งานนี้นะครับอาจารย์บอกเลยว่า นะงานอะไรที่เริ่มต้นใหม่งานอะไรที่ คุณกำลังจะทำกันอยู่ตอนนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็เป็นงานที่นะครับช่วย เสริมดวงได้อย่างดี การเริ่มต้นที่ดีมันไปได้สวยส่วนเรื่องการเงินก็ยังติดขัดนะครับอุปสรรคเยอะมากนะช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับ เหมาะกับการใช้ไอเดียนะฮะส่วนเรื่องของความรักครับอาจารย์บอกเลยครับว่าคนที่ยังโสดอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดคนที่มีความรักแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็จะได้สิ่งดีๆนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ อารมณ์คำพูดด้วยนะครับการเงินยังไม่ดีนะอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะขออนุญาตแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะกันสักหน่อยกันแล้วกัน นะฮะยังไม่ได้แชร์เลยอาจารย์ก็ได้นะลืมนะฮะ มัวแต่จะพูดเรื่องเนื้อหานะฮะ สักครู่นะครับสักครู่
สักครู่
อ่ะนะครับ ทีนี้อาจารย์อยากจะบอกว่านะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะมาดูดวงกันต่อเลยนะฮะท่านที่เกิดในวันอังคารดวงคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะฮะ ติดตามครับมา การงานการเงินความรักนะแหมแปลกนะอีตอนไม่ไลฟ์สดก็ไม่หาวนะฮะ โอเค การงานของคนวันอังคารได้ไพ่7ดาบนะครับ7ดาบหมายถึงช่วงนี้คุณมักจะเจอปัญหานะครับคุณมักจะเป็นคนที่ชอบหนีปัญหา ไม่ค่อยชอบที่จะต่อสู้นะครับช่วงนี้ปัญหามันเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็แต่ว่าการเงินยังพอปรับตัวได้นะครับยังพอที่จะ มีจับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้กิจการต่างๆที่เข้ามามักจะได้รับ การตอบรับเลยว่าได้เงินดีครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่านะครับคิดหวังสิ่งใดก็มักจะสมหวัง นะครับจะมีคนที่ถ้าคนที่ยังโสดก็จะมีคู่นะครับ จะมีคนดีๆที่เข้ามาเพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune นั้น อำนาจของไพ่ใบนี้นะครับอิทธิพลของไพ่ใบนี้หมายถึงความโชคดีในด้านความรักนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันครับ มาดูกันครับ ได้ไพ่8ไม้เท้านะฮะซึ่งอิทธิพลไพ่ใบนี้หมายถึงความขยันการต่อสู้นะครับแล้วก็โชค ลาภดีๆที่จะเข้ามาจาก งานของคุณแต่การเงินก็ยังถือว่ายังติดขัดอยู่นะครับจุกๆจิกๆการใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับถ้าไม่งั้นวุ่นวายแน่นอนส่วนความรักให้ระวังเรื่องอารมณ์การทะเลาะความขัดแย้งในการแตกแยกครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนเตรียมตัวนะครับ ดวงของคุณกำลังมาแล้วนะฮะ โอเค ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ นะครับ ได้ Page of นะครับ Page of Swords นะท่านช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามา อึดอัดหน่อยนะครับจุกจิกนิดนึงนะครับแต่มันก็สามารถผ่านไปได้นะฮะ จงมองข้ามปัญหานั้นไปซะส่วนเรื่องการเงินก็ต้องบอกว่า นะครับช่วงนี้โชคลาภไม่ค่อยมีนะครับได้จากสิ่งที่เราทำเองนะครับซะส่วนใหญ่นะครับส่วนความรักว้าวนะฮะต้องบอกเลยได้ไพ่ The Lover ไพ่แห่งความรักที่ยั่งยืนไพ่แห่งความสมรสนะครับอิทธิพลไพ่ใบนี้หมายถึง ความรักที่สมหวังนะครับความรักที่สวยงามนะฮะหรือว่ามีคน แอบปิ๊งคุณอยู่นะครับนั่นเองนะ ส่วนคนที่มีความรักแล้วก็มักจะได้ ของขวัญและได้สิ่งดีๆจากคนที่เรารักนะครับโอเค ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับผม การงาน การเงิน และความรัก มาดูครับ การงานนะได้ไพ่ The Fool นะฮะ The Fool หมายถึงอะไร หมายถึงความชิลนะครับหมายถึงความ ชิลๆผ่อนคลายสบายๆช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานของคุณนั้น ค่อนข้างจะแบบฟรีสไตล์นะครับอะไรก็ได้นะครับเรื่อยๆนะบางทีบางครั้ง ก็นะครับ ไม่ค่อยที่จะ มีงานเข้ามามากนักมายนักนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเป้าหมายนั่นเองนะครับการเงินจึงได้ไพ่นะครับKing of Swords นะครับ King of Swords หมายถึง ราชาแห่งดาบเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับการเงินนั้นนะครับต้องต่อสู้ถึงจะได้มาต้องทำงานถึงจะได้มานะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ความรักต้องบอกว่าช่วงนี้ได้ไพ่10ไม้เท้าต้องบอกว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามา สิ่งดีๆสิ่งงดงามนะครับ ที่จะเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ อิทธิพลของ10ไม้เท้าหมายถึงความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็การแบกปัญหาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรักนั้น ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะให้สนใจเลยว่า เขาเรียกอะไรนะ หันมากลับมาดูแลครอบครัวบ้างนะครับก็จะดีนะฮะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ มาดูกันนะฮะวันศุกร์นั้นได้ไพ่ใบนี้ครับ Page of Knight of Pentacles นะฮะก็คือ อิทธิพลแห่งการต่อสู้นะครับการหาเงินนะครับช่วงนี้เนาะ นะครับต้องดิ้นรนต้องหาเงินนะครับนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า ทางด้านการเงินนั้นเขาบอกว่าดีมากนะครับจะได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับจะมีโครงการดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะกับแฟนเรา นะครับแต่มักจะมีเรื่องปวดหัวตามมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าได้ไพ่ความรักได้ไพ่9ดาบนะฮะเราแบกปัญหาแบกทุกอย่างไว้เยอะนะครับอย่าเอาปัญหาไปสุมจนทำให้ความรักของคุณขมไปกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะฮะท่านใดที่นะฮะเกิดวันเสาร์เตรียมตัวเลยครับมาดูดวงของคุณว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันเสาร์นะฮะดวงของคุณช่วงนี้นะฮะมาดูกันครับ การงานการเงินและความรัก การงานนะครับได้ไพ่ใบนี้ครับ Ace of Pentacles นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะจะได้รับเงินก้อนโตนะฮะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะฮะ ส่วนการเงินต้องบอกว่าโอ้ปวดหัวทีเดียวนะฮะได้อะไรมาก็ ไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยอยู่นะฮะ The Hangman นะฮะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาด้วยนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับแต่ว่า ความรักนั้นนะฮะยังดีนะยังมีครูบาอาจารย์ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเพราะฉะนั้นความรักจึงยั่งยืน นะครับแต่อาจจะแบบจืดๆชืดๆไปหน่อยนะครับเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับนั่นก็คือดวงทั้ง8วันนะครับที่อาจารย์ดูไว้นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับคืนของวันที่30และเช้าที่31นะครับ วันนี้มีเรื่องดีๆอยากมาเล่าสู่กันฟังว่านะครับ เรื่องของหนังพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับมันทำให้ผมได้มองเห็นมุมมองอะไรบางอย่าง ในหนังเรื่องนี้นะครับ คือเขาพูดถึงเรื่องของการกลับชาติมาเกิด นะครับ การกลับชาติมาเกิดมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ลามะนะครับเขาเอา ลามะเขาเอา ถ้วยชาเขาบอกว่า ทางทิเบตเนี่ยเขาถือว่า จิต นะครับกับกาย นะ จิตกับกายนั้น นะครับ ย่อมเป็นของคู่กัน แต่เมื่อกายแตกดับ จิต ก็จะต้องหาที่ เขาเรียกว่าหาที่ที่จะไปต่อนะครับ เขาก็เลยทำการทุบนะทุบแก้วชา นะพอทุบปุ๊บจากแก้วชามันก็กลายเป็นเศษแก้ว แล้วน้ำชาที่อยู่ในแก้วนะครับก็จะไหลลงไปนะครับจากโต๊ะไปถึงพื้นจากพื้นไปถึงผ้า นะครับ แล้วเขาก็ถามนะพ่อของพระเอกพ่อของพระเอกในเรื่องนะครับก็ถามว่า ลามะก็ถามว่า เห็นไหม จากแก้วก็ไม่ใช่แก้วแล้วนะครับกลายเป็นเศษแก้วแล้วยังไง แต่น้ำชายังเป็น น้ำชาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะไหลไปทางไหนไม่ว่าจะไปอยู่กันตรงไหนแต่มันก็คือน้ำชานะ ลามะท่านก็เลยยกผ้าขึ้นมาบอกว่าเนี่ยที่อยู่ที่ผ้านี้ก็ยังเป็นน้ำชาอยู่ดีนะครับ มันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงว่า กายกับจิตของเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้แยกกันแต่เมื่อไหร่ที่กายเรา แตกดับ จิตของเราก็สามารถที่จะไปแสวงหาทิศทางที่เกิดได้ใหม่ และถามว่าเมื่อคุณเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดมาทำอะไร เกิดมาทำไม นะครับ นะเพราะอะไรฮะ เพราะคนเราต้องมีเหตุผลในการเกิดหลายคนชอบโทษชีวิตว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตของเรามันถึงเจอแต่เรื่องแย่ๆ ทำไมชีวิตของเราถึงเจอแต่เรื่องซวยๆนะครับ บางครั้งอย่าโทษชีวิตครับอย่าโทษกรรมเก่า กรรมเก่ามีไว้พัฒนาตัวคุณ ไม่ได้มีไว้ให้คุณมาโทษ นะครับ ใช่อาจจะเกิดจากกรรมเก่าจริงแต่มันจะผิดมากและมันจะไม่มีประโยชน์ถ้าคุณเอาแต่โทษกรรมเก่า นะครับ เพราะกรรมเก่านั้นมีหน้าที่นะครับมีที่ที่จะมาขัดเกลาเรามีหน้าที่ที่จะทำให้เรานั้นดีขึ้น นะครับเราเจอเรื่องที่ไม่ดีเราเจอเรื่องที่มันเจอปัญหามาตลอด เราเจอเรื่องที่มีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นมาตลอดแต่นะครับ แต่ เราก็มักจะนะครับเราก็มักจะ เจอแต่ เรื่องแย่ๆ นะครับ แต่พอเราเจอเรื่องแย่ๆ เราก็ให้ข้อสรุปที่มันแย่มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นะครับ ถ้าเราเจอเรื่องแย่ๆแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันดีงามนะครับคุณก็จะหาทางที่จะทำให้มันดีให้ได้ถูกไหมฮะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ มีมีดอยู่อันหนึ่ง วางอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็มีทุเรียน อยู่ลูกหนึ่ง นะครับ ถ้าหากว่าคุณ เห็นมีดกับทุเรียนแต่คุณไม่รู้จักมันเลยอ่ะคุณจะทำยังไง นะครับคุณก็บอกโอ้โหทำไม ต้องให้กินผลไม้ที่มีหนามด้วยวะแล้วผลไม้นี่ก็แกะไม่รู้จะแกะยังไง นึกออกไหมฮะแกะไม่ได้แต่ พอได้แกะได้กินเข้าไปถึงจะรู้ว่าอ๋อมันหอมหวานจริงๆแต่มันต้องรู้วิธีการจัดการกับหนามมันถูกไหมครับ มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมานั่งบ่นว่าเฮ้ยทำไมฉันเจอแต่ผลไม้มีหนามวะทำไมฉันเจอแต่อะไรที่มัน มีแต่หนาม ผลไม้มีหนามไม่ใช่ว่าคุณกินมันไม่ได้ครับแต่คุณต้องรู้วิธีแกะมัน คุณต้องเรียนรู้มัน บางครั้งถูกหนามตำ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ลูกหนึ่งแล้ว ลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าถึงลูกที่100เป็นปัญหาสำหรับคุณไหม ไม่เป็นครับ นะฮะไม่เป็นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นการฝึก นะครับ ก็คือทำให้เรานั้น ให้บทสรุปที่ดี กับสิ่งที่เลวร้ายกับคุณนะครับ ที่เกิดขึ้นกับคุณอาจารย์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อาจารย์บอกเลยว่า วันนี้ต่อให้สภาพแวดล้อมของเรามันจะเต็มไปด้วยโคโรนาไวรัสหรือว่าจะเต็มไปด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่สำคัญหรอกครับมันสำคัญที่ใจของคุณหมกมุ่นหรือเปล่า ถ้าใจคุณหมกมุ่นอย่าว่าแต่โคโรนาไวรัสเลยครับอยู่กับบ้านดูข่าวยังป่วยเลย นะครับยังป่วยเลย ยังกลัวเลยนะครับ แต่ อย่างผมเนี่ยผมออกไปซื้อข้าวซื้อของทุกวัน แต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้กลัวมัน ผมรู้สึกด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันคือเพื่อนเรา มันคือคนที่เราต้องการ มันคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในโลกใบนี้นะครับเราปรับตัวมันให้ได้กันแล้วกัน นะครับ แทนที่เราจะมากังวลเรื่องไวรัส เรามากังวลในเรื่องของการดูแลตัวเองให้แข็งแรง การป้องกันเป็นสิ่งที่ดีครับ นะครับ การรักษาความสะอาดการใส่หน้ากากการฉีดแอลกอฮอล์ดีไหมดีครับ แต่การที่เราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นดีไหมครับดีแน่นอนนะครับ เพราะอะไรเพราะถ้าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นโรคอะไรเรากลัวไหมครับ ไม่กลัวครับเพราะเราแข็งแรงขึ้นแล้ว เพราะวันนี้เรามาโฟกัสใหม่ โคโรนาเนี่ยนะครับมันเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย มันกำลังมาสอนให้คนรู้จักการ เขาเรียกอะไรนะอยู่ บ้าน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนแปลงนะฮะ หลายคนชอบนั่งด่านั่งบ่นในเฟซ คุณรู้ไหม ยิ่งคุณแสดงอะไรออกไปมากๆคุณนั่นแหละ มันจะย้อนกลับมาหาคุณหมดเลยนะครับ นะฝากไว้ให้คิดนะครับลองดูนะครับ ดูนิดนึงฮะตอนนี้มีคนเข้ามาในไลฟ์สดหรือยังนะฮะ18ผู้ชมนะฮะ ทั้ง18ผู้ชมถ้าคุณจะดูดวงนะครับดูดวงฟรีกับอาจารย์ในช่วงนี้ นะครับแชร์คลิปเป็นสาธารณะก่อน ตามด้วย1คำถามต่อ1คอมเมนต์1คำถามต่อ1คอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าสนใจอยากจะดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดนะครับ อยากเช็คดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดมีค่าบูชาครูที่500บาทนะครับ500บาท นะฮะ ก็สนใจก็เรียนเชิญนะครับนะเรียนเชิญนะฮะ ติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับติดต่อทาง inbox ได้เลยนะฮะ เรา ถ้าใครสนใจจะดูรีบโอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอาจารย์จะได้จัดคิวให้นะครับ หลายครั้งเนี่ยนะครับการดูไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นคำถามเพราะฉะนั้นคุณต้องถามจากใจของคุณจริงๆ แล้วครูบาอาจารย์ไพ่ที่จะตอบมาจริงๆไม่ต้องใส่วันเดือนปีเกิดมานะครับเขียนแค่คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยคำถามที่คุณอยากรู้1เรื่อง ต่อ1คอมเมนต์นะครับ เข้าใจใช่ไหมฮะ1เรื่องต่อ1คอมเมนต์ ถ้าถามเรื่องความรักบอกได้ครับว่าโสดหรือไม่ หรือปัญหาของคุณคืออะไรนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือการดูสดนะฮะในไลฟ์สดดูฟรีนะฮะ 21ผู้ชมนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะ มาเราจะเริ่มดูกันเลยนะฮะ นะฮะ ใช่แล้วครับก้อยนะครับการเงินโชคลาภจะมีไหมนะครับมาดูกันครับก้อยนะฮะ การเงินโชคลาภมีไหมเนาะก้อยเอ๋ยนะครับ โอ้ยนะครับมีด้วยนะฮะได้ King of Pentacles นะฮะแสดงว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภกับคุณนะครับ ดีนะครับดีมากๆเลยนะก้อยนะ ใช่แล้วครับเรื่องความรักนะครับ คนรักเก่าที่เพิ่งเลิกจะกลับมาไหมนะครับโอ้นี่เขาถามชัดเจนนะฮะ โอเคนะฮะใบนี้เขาอยากจะออกมาแล้วเกิดดูนิดนึงว่าเป็นใบอะไรนะครับ มาครับ อุ้ยยานะครับ ตอนนี้เขายังโกรธยังไม่พอใจอยู่ อาจารย์ว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆง้อไปก่อนนะครับนะดักลอบต้องหมั่นกู้ถ้าจะเจ้าชู้ก็ต้องหมั่นเกี้ยวนะนึกออกไหม ใช่แล้วค่ะความรักเป็นยังไงบ้างคะมีแฟนแล้วค่ะนะครับ ได้หนึ่งถ้วยนี่คะ Age of Cup ถือว่าดีนะแต่หนูเป็นคนขี้บ่นไปหน่อยลูกช่วงนี้นะครับเบาๆลงหน่อยดินะฮะ แนนค่ะแชร์แล้วเรื่องความรักตอนนี้ค่ะแนนไม่ได้บอกอาจารย์ว่าโสดหรือไม่โสดนะลูกนะ แชร์แล้วค่ะนะฮะ เดือนหน้า จะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะจะผ่านตม.หรือมีอะไรติดขัดไหมคะ มันยังไม่ได้ลูกนะครับมันยังไม่ได้เลยเพราะว่าได้ไพ่ เขาเรียกว่า ชาลีออตยังต้องติดปัญหาอยู่เยอะเหมือนกันนะลูกนะ ครับ แชร์แล้วค่ะอันนะฮะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมคะ หมายถึงอะไรฮะแฟนใหม่ผัวใหม่หรือยังไงฮะ หรือเพื่อนใหม่นะฮะ <laughs> ยังครับนะยังนะฮะถ้าหมายถึงความรักและยังแน่นอนฮะ นะ แค่นี้ก็จบละแชร์และคะแนนความรักไม่โสดนะครับมาดูกันครับ ก็ได้ไพ่2ถ้วยนะฮะไพ่แห่งความรักนะครับที่ดีนะฮะเพราะว่า มันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะแต่มันมีแต่ตัวเราก็มักจะไม่ค่อยพอใจนะครับ ระวังนะคนเก่าๆจะกลับมานะครับ ใช่แล้วครับปูการงานค่ะมีผู้น้อยนะฮะ โอเคนะฮะการงานช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยมั่นคงนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของการงานนะ แชร์และค่าเตยค่ะการงานการเงินอันนี้ขอข้ามฮะ มันไม่ใช่หนึ่งคำถามนะครับ ใช่แล้วค่ะใหม่ค่ะความรักค่ะแต่งงานแล้วเป็นไงบ้างคะ ได้ไพ่ infinity เนาะมันก็ดีนะฮะมันก็ดี แต่ว่ามันก็มีปัญหาเก่าๆเวียนกันมาให้เราไม่สบายใจเรื่อยๆนะครับเพราะเราเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ ไม่ดีนะลูกนะ คลิปความรักโสดไม่ได้บอกว่าแชร์เลยไม่แชร์นะฮะ แชร์แล้วค่ะความรักจะเป็นยังไงคะคนรักจะกลับมาไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มาครับได้ไพ่ ทำทีโลแพน ไม่มาฮะ Temperance นะฮะ ใช่แล้วครับอ่านการเงินโชคลาภครับหมายถึงโชคลาภอย่างเดียวนะฮะอันนี้ผมบอกให้เลย นะฮะโอเคนะฮะโชคลาภต้องบอกว่าไม่มีครับในไพ่ King of Wands ฮะมาจะเรื่องงานอย่างเดียวเลยครับ ใช่แล้วครับ1 เดือนอะไรนะ พอคอเหรอดวงการเงินนะครับโอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยเนาะเรื่องของการเงิน นะครับแต่ว่ามันก็ไปได้สวยครับ ใช้เพิ่มราคาทำไมเขาถึงไม่ค่อยกล้าเปิดตัวเราคะ นะครับก็อาจารย์ว่าต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งอ่ะเขาจะต้องดูเราอีกสักระยะหนึ่งอ่ะนะฮะในไพ่เดอะฟูครับ ใช่แล้วครับทำไมปู่ผมถึงหายโกรธผม แล้วโทรมาหาครับเอาเขาก็รักเราอยู่แล้วนี่นะครับแหมคิดอะไรมากมายนะฮะ ใช่แล้วค่ะตูนนะครับคนที่อยู่ด้วยทุกวันนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ อาจารย์ว่านะครับ เขาก็เป็นห่วงเรานั่นแหละครับ ใช่แล้วครับหนึ่งนะครับดวงโชคลาภจากการเสียจะได้เงินก้อนไหมครับ ยังไม่ได้ครับนะคุณเครียดมากเลยนะช่วงนี้นะอาจารย์แนะนำให้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ มีผู้น้อยบอกขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณเช่นกันจ้ะ ลิงแจ็คบอกขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันฮะ ใช่แล้วค่ะเตยค่ะการเงินนะคะนะครับ เตยครับการเงินช่วงนี้ต้องบอกเลยนะ ว่ายากนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราบางทีเราไม่ค่อยที่จะ อาจารย์ บอกเลยว่านะครับดวงในช่วงนี้ของเราอะนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอโทษทีนะฮะแป๊บหนึ่งมี นะฮะ เตยนะฮะไพ่การเงินอาจารย์บอกแล้วครับว่าช่วงนี้ นะครับ โชคลาภมันยังไม่มีนะครับยังไม่มีค่อยๆปรับตัวนะครับ ใช่แล้วครับทิปความรักโสดนะครับโอ้นะฮะจริงเหรอครับโสดจริงเหรอครับนะฮะเห็นแหมนะฮะช่วงนี้กำลังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะอาจารย์บอกให้ก่อนเลย แชร์เพิ่มค่ะอันคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ ถ้ายังโสดอาจารย์เชื่อว่ามีโอกาส return ฮะ อ้วนแชร์ให้อาจารย์หน่อยครับ ตูนแชร์เพิ่มคำมีโอกาสได้คบไหมคะ คือตอนนี้เขายังไม่คิดถึงขั้นจะคบนะฮะเอาง่ายๆแล้วกัน นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็ใช้เวลานิดนึงครับ ใครแต่ไอ้กับความรักเมย์ไม่ได้บอกว่าแชร์นะฮะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าโสดด้วยนะฮะเอาข้ามฮะ น้ำพึ่งบอกขอบคุณค่าขอบคุณเช่นกันฮะ ต้องบอกว่านะฮะ ใครที่อยากจะดูดวงนะครับกับอาจารย์อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ดูฟรีได้3เดือนนะฮะสามารถติดต่ออาจารย์ทาง inbox นะครับมีค่าบูชาครูที่500บาทนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับวันนี้ลาไปแล้วครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ